อ๋อแต่ละ
พี่ก็แชร์เลย
นี่เท่าไหร่ร้อยตัวใช่ไหมใช่ครับ เนี่ยนี่คือหนึ่งร้อยตัว
ไม่เป็นไร
เอาพุท
ได้
ร้อยสามสิบ
นี้เหรอ ใช้เวลานาน
ไม่นานครับพี่ถ้ามีอะไรก็วันเดียวก็จบครับ อ่าสามารถซื้อประกันเพิ่มเป็นสิบปีได้
สี่สิบไมโคร
ครับ
มันมันเป็น ดี ซี อ่ะคราวนี้จะเอาฝอยแบบไหนฝอยเจ็ดเส้น
ไม่ถึงไฟสาย ดี ซี เหรอ
ใช่
ว่าสาย ซี ที
สาย ดี ซี
สาย ซี ที ที่ว่าต่อได้
ทั้งสองอย่างก็ได้
สาย ซี ที มันก็ไม่เกี่ยวอยู่แล้วกับกับไอสาย พี วี นะ
ถ้าเป็นสาย พี วี ก็ได้เพราะผมอยากรู้เหมือนกันเพราะว่าบางไอสาย ดี ซี เนี้ยมันมีสองประเภท
ร้อยสิบ
ครับครับ
ประเภทเนื้อละเอียดเลยจับแล้วนิ่มๆกับประเภทแข็งเจ็ดเส้นแบบนี้ เราควรจะใช้แบบไหนสำหรับ เอ่ออินเวอร์เตอร์
มันก็เป็นสาย พี วี มาตรฐานทั่วไปนะที่ที่เราควรใช้
มันมันต่างกันนะ
อ่า มันก็จะเป็นสายสายธรรมดานี่แหละที่สายทั่วไปเลยแหละสาย พี วี ทั่วไปเลยจะเป็นสาย พี วี
อันนี้ไอสาย
เบอร์สี่
เบอร์สี่
นะนะ
ซี ที ซี วี เอส เอฟ
อ๋อสาย ซี ที ใช่ไหมไม่ใช่สาย พี วี นะพี่
ทั้ง พี วี ทั้ง ซี ที เลยอยากรู้ทั้งคู่เพราะว่า
เดี๋ยวนะเอา ซี ที ก่อนแล้วกัน
คือพอไปบอกว่าเป็นสายฝอย ดี ซี อะไรเงี้ย ผมก็จะมีคำถามเพราะว่ามันมีสองประเภทไง ประเภทที่ว่าเดินไฟ ดี ซี
เอาเอาสายสาย ซี ที ก่อนแล้วกัน สาย ซี ที ที่ที่เราใช้เนี่ยผมจะใช้จะเป็นสายเบอร์ หนึ่งจุดห้า เป็นสายฝอย
วี เอส เอฟ control ใช่ไหม
ไม่ใช่สาย control ไม่ใช่สาย control จะเป็นสายไฟลูก เดี๋ยวนะไอ้ดม
ฉนวน
อ่า
สองไอสี่ห้าสามแพ็คหกอยู่เลย
ไอตัวสามเฟสเนี่ยผมเคยไป test ก็คือใช้เบอร์กลับมาอัตโนมัติใช่อาจจะช้านิดนึงอะไรเงี้ยพอมันจับได้โวลต์ที่มันเข้ากับเครื่องแล้วมันก็จะกลับมาปกติแต่ถ้าเป็นไปได้ถ้าสมมตินอกนั้นจะ
เรามีนโยบาย exchange ไหมอย่างใช่ไหมแจ้งมามาว่าอาการนี้แล้วมีรุ่นเราเอาเข้ามาเปลี่ยนเลย
spare spare
เพราะว่าก็ต้องเรื่องนี้บางทีลูกค้าต้องการช่วยด่วน
ก็ต้องดูจังหวะนั้นนะว่าเครื่องจะมีหรือเปล่าใช่
แต่ยังไม่มีนโยบายเรื่องนี้
อะไรก็เจ๊งหมด
นโยบายเรื่อง spare ผมว่าต่อไปในอนาคต
ไม่เห็นเบอร์
เรื่อง spare part
ลบเบอร์หรือก็ไม่เจาะจงไม่ให้เห็น
ระหว่าง
เคลือบไว้
ได้
เจาะจงไม่ให้เห็นใช่ไหม
ก่อนหน้านี้ก็มีอยู่
ใช่ป่ะ
วัน
เจาะเคลือบนั่นไว้
limiter
limiter
แต่ว่ามันมีเมนูมิเตอร์ด้วย
มีด้วย
คือเหมือนว่ามันเป็น
ซี ที อย่างเดียวก็ได้มันใช้ได้สองแบบแต่ผมแนะนำไม่ใช้ ซี ที แต่มันง่าย
ซี ที ง่ายสุด
ซี ที ง่ายสุดครับเสถียรกว่าด้วย
เราไม่ต้องไปเดินพวก smart ไม่ต้องไปอะไร
หายไปไหนหมดวะ
ใช่เสถียร
ง่ายกว่า
มองไม่เห็น
แล้วแล้วสาย ซี ที ที่แถมเนี่ยกี่เมตร
นี่
ที่แถมมาตรฐานเลย
นี่แหละพี่
สามเมตรครับ
ประมาณนั้นแหละใช่สองสามเมตร
ห้าเมตรบอกเลยไม่เกิน
ประมาณสองสามเมตร
ครับผม
ที่เขาแถมมา
กรณีขนาดอินเวอร์เตอร์
เจ็ดแปดหนึ่งห้า
ซี จี ชุดเดียวเราขนาดกัน
ช่วยกันดูนะ
อ่าสี่แปดห้าอ่าอันนี้ต้อง
ตัว Pilot
โอ้ฟิว
ไม่ได้ ถ้า Pilot ยังใช้กับตัวนี้ไม่ได้
ลองแล้ว
แต่ถ้า Extron ผมลองแล้ว อันนี้ที่ผมลองก็คือ Pilot ใช้ไม่ได้
แล้วของ
แต่ Extron ใช้ได้
ชิ้นของชิ้นนะฮะ
ชิ้นชิ้นใช้ได้แต่จะเป็นอีกแบบหนึ่งใช่
อ่า
ง่ายกว่า
โอเค ไปสามเฟสเลยไหม
ไปสามเฟสเลยนะ
ขอถามนิดเรื่องครับ สมมุติว่าอินเวอร์เตอร์ประมาณ สามเค เนี่ยครับ เราควรจะใช้แผงสักเท่าไหร่ดี เพื่อ save เครื่อง คือ save เครื่องนะ เอาแบบ
แผงกี่วัตต์
สูงสุด
เครื่องเท่าไหร่ก็แผงเท่านั้น
ใช่ใช่
ได้เลยใช่ไหม
ใช่ได้เลยอยากเกินเลยพี่ขออยากเกิน
คือไม่เกินไม่เกิน
ดูสเปคมันทุกอย่างห้ามเกิน
ผมห่วง ผมห่วงเรื่องหนึ่งเรื่องความร้อนของเครื่อง สมมติว่าเราใช้เต็มสเปคมันเลยของมันเลยเนี่ยใช่ไหมครับ แล้วช่วงเวลาแดดที่มัน peak จริงๆเนี่ยเครื่องเนี่ยมันเกิดความร้อนพอมันเกิดความร้อนเนี่ยอย่างตัวเนี้ยมันจะเป็น body ที่ close ทั้งหมดใช่ไหมคือมันจะระบายความร้อนด้วย heating อย่างเดียว
อ่าใช่
ใช่ไหมไม่มีพัดลม ถ้าเราใช้เต็มสเปคเลยแล้วมัน peak อยู่สักประมาณสักสองชั่วโมงสามชั่วโมงอย่างเงี้ยความร้อนที่เกิดข้างในอะครับ มันจะสูงมาก
ความยาว
ใช่ไหมครับ อุปกรณ์ภายในมันก็จะ